จากเรื่องราวประเด็นร้อนเราไปต่อถึงเรื่องราวของการขยายประเด็นยังวนเวียนเมื่อสักครู่นี้อยู่ที่ทางด้านสปป.ลาวนะครับ
หลวงพระบางนะครับ
หลวงพระบางทีนี้เรามาอีกเรื่องหนึ่งครับ
ทาง
เป็นเรื่องราวของ คือสปป.ลาวเขาประกาศ จะเป็น Battery of Asia คือเป็นแหล่งพลังงานขายพลังงานไฟฟ้าให้แก่ประเทศเพื่อนบ้านครับ
อืม ครับ
ก็เลยทำให้เขาจะมีการก่อสร้างเขื่อนแต่ว่าแน่นอนการก่อสร้างเขื่อนนะครับก็อ้างว่าเป็นการก่อสร้างเขื่อนภายในประเทศนะครับ แต่ว่าในแม่น้ำสาขาในประเทศของเขาแต่ว่ามันแม่น้ำสาขาดังกล่าวนี้มันอยู่ในลาวจริงแต่ว่ามันมีผลกระทบต่อแม่น้ำโขงครับ
ครับ
ก็เลยทำให้บรรดา เครือข่ายภาคประชาชนของไทยเรา
อือฮึ
ดูเหมือนว่าจะไม่สบายใจครับออกมาคัดค้านไม่อยากจะให้รัฐบาลไทยนี่ครับคือรับซื้อไฟฟ้าจากประเทศสปป.ลาวเอาเราไปดูกันนะฮะข่าวนี้จากทางด้านเครือข่ายนะครับของ
อืม โอ้ ครับ อืม
ทางด้าน พูดง่ายก็คือ NGO นั่นแหละครับ
ครับเครือข่ายนะครับ
ของไทยเรานะฮะ
Green New นะครับเครือข่าย NGO นะครับเอาไปฟังอีกมุมมองหนึ่งนะครับที่ทาง NGO นะครับภาคเอกชนนี่เขาสะท้อนมุมมองในเรื่องของการ สร้างเขื่อนของสปป.ลาวนะครับจากเว็บไซต์ Green New นะครับเครือข่ายประชาชน 8 จังหวัดริมโขงเรียกร้องไทยไม่ซื้อไฟเขื่อนหลวงพระบางนะครับครบ 6 เดือนนะครับกระบวนการศึกษากระบวนการปรึกษาหารือล่วงหน้านะครับของโครงการเขื่อนหลวงพระบางเครือข่ายประชาชน 8 จังหวัดลุ่มน้ำโขงนะครับออกแถลงการเรียกร้องรัฐบาลไทยนะครับยุติการสนับสนุนใดๆในการสร้างเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าในแม่น้ำโขงนะครับไม่รับซื้อไฟจากโครงการเขื่อนหลวงพระบางนะครับเขื่อนหลวงพระบางนะครับเหตุกระทบสิ่งแวดล้อมลุ่มน้ำโขงรุนแรงนะครับและไฟฟ้าสำรองไทยล้นเกินแล้วนะครับ เนื่องจากในโครงการนะครับเนื่องในโอกาสครบรอบกำหนดระยะเวลา 6 เดือนของกระบวนการ PNPCA นะครับเขื่อนหลวงพระบางนะครับเมื่อวันที่ 7 เมษายนนะครับซึ่งเป็น
อันนี้คือปี 63 นะครับ
ครับ ซึ่งจะเป็นการ เป็นเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าโครงการล่าสุดนะครับโครงการที่ 5 บนแม่น้ำโขงสายประธานเครือข่ายประชาชนนะครับทางด้านประธานเครือข่ายประชาชน8จังหวัดลุ่มน้ำโขงได้แถลงการเรียกร้อง 4 ข้อหลักนะครับก็คือเอาไปฟังดูนะครับว่ามีข้ออะไรบ้างนะครับ ข้อที่1นะครับขอให้รัฐบาลยุติการสนับสนุนด้วยกับประการใดๆนะครับและแสดงท่าทีชัดเจน เพื่อไม่ให้เกิดการสร้างเขื่อนหลวงพระบางและเขื่อนอื่นๆนะครับบนแม่น้ำโขงสายประธานนะครับเนื่องจากการผลิตไฟฟ้าจากเขื่อนหลวงพระบางและเขื่อนบนสายน้ำโขงสายหลักไม่มีความจำเป็นต่อความต้องการของพลังงานของประเทศไทยอีกทั้งไม่คุ้มค่ากับความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อระบบนิเวศสังคมชุมชนทั้งไทยและ ทั้งในประเทศและก็ในลุ่มน้ำโขงนะครับข้อที่2นะครับขอให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตประเทศไทยนะครับไม่รับซื้อโรงไฟฟ้าโครงการเขื่อนหลวงพระบางนะครับเพราะในเวลานี้ปริมาณไฟฟ้าสำรองเป็นปริมาณมากโดยข้อมูลจากเว็บไซต์กฟผ.ระบุว่าล่าสุดนะครับประเทศไทยมีกำลังผลิตนะครับในระบบรวม 45,575 เมกะวัตต์นะครับมีความต้องการไฟฟ้าสูงสุดในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับ 27,112 เมกะวัตต์นะครับคิดเป็นปริมาณไฟฟ้าสำรองสูงถึง 30% นะครับ ข้อที่3นะครับขอมีการปรับปรุงแก้ไขข้อตกลงแม่น้ำโขงปี 2538 นะครับโดยเฉพาะกระบวนการ NPPCA นะครับ ให้ใหม่นะครับเนื่องจากที่ผ่านมากระบวนการนี้นะครับมีปัญหาและมีข้อบกพร่องอย่างมากนะครับทั้งเรื่องข้อมูลไม่ครบถ้วนขาดการมีส่วนร่วมนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับแต่ละประเทศต่างถืออำนาจอธิปไตยในการตัดสินใจในการดำเนินการก่อสร้างจนทำให้กระบวนการ PNPCA นี้นะครับกลายเป็นเครื่องมือในการอนุมัติให้สามารถพัฒนาโครงการเขื่อนต่างๆได้โดยง่ายนะครับข้อที่4นะครับขอให้รัฐบาลไทยและกฟผ.นะครับเปิดเผยข้อมูลและศึกษาผลกระทบ ข้ามพรมแดนที่เกิดขึ้นจากเขื่อนแม่น้ำโขงตอนบนในจีนนะครับและเขื่อนไซยบุรีในลาวพร้อมทั้งนะครับหาทางแก้ไขเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าตลอดช่วงที่ผ่านมานะครับประชาชนตลอดริมฝั่งโขงนะครับต่างได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงนะครับจากการเปลี่ยนแปลงการไหลของตะกอนนะครับการไหลของน้ำอันเกิดจากเขื่อนนะครับสร้างความเสียหายต่อการประมงต่อระบบนิเวศแม่น้ำโขงโดยยังไม่มีมาตรการในการแก้ไขเยียวยานะครับและรับผิดชอบอย่างแท้จริงด้วยนะครับดังนั้นนะครับทางเครือข่ายประชาชนไทย4จังหวัดลุ่มน้ำโขงระบุนะครับว่านับแต่นะครับตั้งแต่มีการตั้งเขื่อนไซยบุรีนะครับเริ่มผลิตไฟฟ้าปรากฏผลกระทบสิ่งแวดล้อมข้ามพรมแดนที่ชัดเจนตลอดลุ่มแม่น้ำโขงนะครับโดยตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคม 2562 นะครับแม่น้ำโขงบริเวณพรมแดนไทยลาวนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับซึ่งอยู่ท้ายของเขื่อนไซยบุรีนะครับเกิดปรากฏการณ์ระดับน้ำโขงลดอย่างรวดเร็วนะครับระดับน้ำผันผวนผิดธรรมชาตินะครับแม่น้ำโขงเปลี่ยนสี จากการลดลงของตะกอนแม่น้ำนะครับส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศของแม่น้ำโขงอย่างรุนแรงนะครับจนนำไปสู่การสูญพันธุ์ของปลาและสัตว์น้ำโขงหลายสายพันธุ์ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับทางเครือข่ายประชาชน ไทย 8 จังหวัดลุ่มน้ำโขงนะครับยังเรียกร้องให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตทบทวนบทบาทหน้าที่ขององค์กรนะครับโดยเน้นย้ำว่าการไฟฟ้าเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับที่มีหน้าที่จัดหาไฟฟ้าตอบสนองความต้องการของประเทศไทยนะครับไม่ใช่ทำธุรกิจ ทำเป็นธุรกิจจัดหาไฟ ในระดับภูมิภาคนะครับดังนั้นจึงไม่ควรรับซื้อไฟฟ้าจากโครงการเขื่อนหลวงพระบางและเขื่อนใดๆนะครับบนแม่น้ำโขงสายหลักนะครับและควรบริหารจัดการพลังงานภายในประเทศสรรหาแหล่งพลังงานทางเลือกที่เหมาะสมนะครับเพื่อให้เกิดการจ้างงานในไทยนะครับและการคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับนำมาซึ่งพลังงานสะอาดอย่างแท้จริงนะครับ ทางกลุ่มยังบอกอีกนะครับว่าท้ายสุดนี้นะครับพวกเราเครือข่ายประเทศไทย 8 จังหวัดลุ่มน้ำโขงขอเรียกร้องต่อรัฐบาลประเทศสมาชิกคณะกรรมการแม่น้ำโขง 4 ประเทศนะครับก็คือไทยลาวกัมพูชาและก็เวียดนามนะครับต้องยืนยันหลักการ ตามธรรมาภิบาลนะครับ การบริหารจัดการแม่น้ำนานาชาติและกระบวนการตัดสินใจใดๆนะครับต่อโครงการเขื่อนหลวงพระบางที่จะต้องคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชน 60 ล้านคนนะครับที่พึ่งพาอาศัยแม่น้ำโขงเป็นสำคัญนะครับ เขาบอกว่านะครับโครงการเขื่อนหลวงพระบางนะครับมีกำลังผลิต ตั้งแต่ 1,420 เมกะวัตต์นะครับมีบริษัท ปิโตรเวียดนามเป็นผู้พัฒนาโครงการหลักนะครับตั้งอยู่ทางด้านเหนือขึ้นไปเมืองหลวงพระบางราว 25 กิโลเมตรนะครับโดยมีแผนที่จะส่งไฟฟ้าขายให้กับไฟฟ้าการผลิตแห่งประเทศไทยนะครับและก็การไฟฟ้าเวียดนามและมีข่าวมาตลอดว่าบริษัทเอกชนของไทยมีความสนใจที่จะร่วมลงทุนด้วยนะครับ นั่นคือข้อมูลนะครับ
ทีนี้เราไปฟังเสียงจากทางด้านสปป.ลาวทีนี้ครับว่าทางด้านลาวว่าอย่างไรในประเด็นนี้นะครับ โดยทางด้าน Voice of America ได้นำเสนอเรื่องนี้ครับนะฮะ ทางด้าน Voice of America บอกว่ารัฐบาลลาวบอกปัดความกังวลของประเทศเพื่อนบ้านและก็นักปกป้องสิ่งแวดล้อมที่เกรงว่าโครงการสร้างเขื่อนแห่งใหม่กั้นแม่น้ำโขงอาจจะทำลายวิถีชีวิตของชุมชนริมฝั่งโขงตอนล่างระหว่างการประชุมที่กรุงเวียงจันทน์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาอันนี้คือปี 63 ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะฮะปี 63 ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
โดยรัฐบาลลาวประกาศแผนเดินหน้าสร้างเขื่อน พระบาง สร้างเขื่อนหลวงพระบางนะครับ
ครับ
ซึ่งนำว่าเป็นเขื่อนแห่งที่ 5 จากทั้งหมด 9 แห่งเขาจะสร้างทั้งหมดนี้ 9 แห่งนะครับเขื่อนหลวงพระบางนี้เป็นเขื่อนที่น่าจะใหญ่มากครับเป็นเขื่อนที่
แห่งที่ห้า
5 ครับจาก
ครับ
9 แห่งตามโครงการสร้างเขื่อนบนแม่น้ำโขงเพื่อ ผลิตกระแสไฟฟ้าและก็เป็นการยกระดับลาวนี่ครับให้เป็น Battery of Asia ครับซึ่งอันนี้เป็นวิสัยทัศน์ของประเทศสปป.ลาวนะครับ
อืม ครับ
เขาประกาศเป็น Battery of Asia โดยเขื่อนแห่งแรกในโครงการนี้คือเขื่อนไซยบุรีครับ แล้วก็ตอนที่ก่อสร้างเขื่อนไซยบุรีนะครับเราคงเห็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเขาเรียกว่า Hungry River ครับคือแม่น้ำโขงเป็นสีฟ้าครับ
สี่ ครับ
โดยเขื่อนไซยบุรีนี้เริ่มการผลิตไฟฟ้าแล้วเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับก็คือปี 63 ที่ผ่านมาสำหรับเขื่อนหลวงพระบางครับจะเป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดครับในเขื่อนทั้งหมด 9 แห่ง ไซยบุรีนี่ยังเป็นน้องอยู่ครับ
อืมอืม
แต่ว่าใหญ่สุดนี่คือเขื่อนหลวงพระบางครับโดยคาดว่าจะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ราวๆนะครับเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ของ ข่าวเครือข่ายบอกว่าเท่าไหร่เมื่อกี้นี้ฮะ
อืมเนี่ยนะครับสักพักหนึ่งนะครับ
ครับ คนอ่านก็จะไม่ได้แล้วนะครับ
จำไม่ได้แล้ว
ครับผม ครับไม่ก็ไม่เป็นไรครับผมครับ
อาครับ
บอกว่าจะผลิตกระแสไฟฟ้าได้ประมาณ 1,460 เมกะวัตต์ครับนี่เป็นข้อมูลจาก Voice of Asia นะครับ แต่ว่านักรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อมเตือนว่าโครงการสร้างเขื่อนเหล่านี้จะทำให้ปลาหายไปจากแม่น้ำโขงและก็จะทำให้ตะกอนดินไม่สามารถผ่านลงไปถึงบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงซึ่งถือว่าเป็นแหล่งปลูกข้าวที่อุดมสมบูรณ์ของเวียดนามครับตอนนี้คือเวียดนามเองก็เจอคือเขามีสามเหลี่ยมเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมเก้ามังกรอยู่ที่ปากน้ำของเวียดนามนะครับเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์และก็เป็นแหล่งอาหารสำคัญของเวียดนามด้วยแต่ว่าตอนนี้คือน้ำโขงเริ่มลดแห้งลงทำให้น้ำทะเลครับตอนนี้ครับรุกเข้าไปในปากน้ำของเวียดนามครับทำให้เวียดนามเจอปัญหานี้เช่นเดียวกันครับ
อืม
อย่างไรก็ตามในการประชุมประเทศลุ่มน้ำโขงตอนล่างที่เราเรียกว่า MRC คือไทยลาวเวียดนามแล้วก็กัมพูชาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาของเดือนนี้คือเป็นการรายงานข่าวตั้งแต่ปี 63 นะครับที่กรุงเวียงจันทร์รัฐบาลลาวพยายามเสนอแนวทางของผลกระทบสิ่งแวดล้อมด้วยการนำแนวทางที่ใช้กับเขื่อนไซยบุรีซึ่งประสบความสำเร็จที่คาดไว้มาใช้กับเขื่อนหลวงพระบางด้วยแนวทางดังกล่าวก็คือว่าการสร้างทางปลาผ่านเชื่อมกับยกระดับปลาหรือว่าลิฟต์ปลาหรือว่ากังหันปลาครับเพื่อให้ช่วยปลานี้สามารถว่ายทวนน้ำไปวางไข่ที่ต้นแม่น้ำโขงได้ถ้าเผื่อบ้านเราก็คงจำได้เขื่อนปากมูลนะครับ
อือฮึ
เราเรียกว่า คือ
บันไดปลาโจร
บันไดปลาโจร
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่ากังหันปลาครับคล้ายๆกันหลักการเดียวกันครับผม
อืม
เขื่อนหลวงพระบางนี้มีบริษัทปิโตรเวียดนามอันนี้ตรงกันกับข้อมูล NGO ของไทย
ครับ
ซึ่งทางการของเวียดนามนี้เป็นผู้ที่ถือหุ้นใหญ่ครับโดยจะเริ่มก่อสร้างในปีหน้าก็คือปี 64 นี้ปี 64 นี้ครับและคาดว่าจะเริ่มผลิตกระแสไฟฟ้าได้คือปีคศ 2027 ปีนี้คือปี
อืม
2021 ก็ประมาณ 6 ปีโดยจะใช้ในเวียดนามและก็ไทยนี้เป็นหลักก็ข้อมูลตรงกัน
ครับ
กับ Green News เมื่อสักครู่นี้
อือฮึ
ว่าคนที่รับซื้อคือกฟผ.ของไทยและก็ของเวียดนาม
ไทย กับเวียดนาม
ถึงกระนั้นครับสถาบันประมงของเวียดนามเองก็ยังไม่แน่ใจว่าการใช้ทางปลาผ่านจะได้ผลจริงหรือไม่ก็คือว่าบันไดปลาโจรจะได้ผลจริงไหมน่าจะมาดูงานที่เขื่อนปากมูลที่อุบลเรานะว่าได้ผลจริงไหมนะครับ นอกจากนี้ยังมีความกังวลในหมู่ของประเทศสมาชิก MRC เกี่ยวกับความโปร่งใสของโครงการและก็การกำหนดเวลาเพื่อตรวจสอบผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆจากโครงการนี้เนื่องจากเวลา 6 เดือนที่รัฐบาลสปป.ลาวกำหนดไว้ว่าจะเริ่มก่อสร้างเขื่อนหลวงพระบางนั้นอาจจะกระชั้นเกินไปครับในขณะที่ทางด้านคุณกลวัฒนารองเลขาธิการของคณะกรรมการแม่น้ำโขงของกัมพูชากล่าวว่าการขาดแคลนเอกสารที่แปลเป็นภาษาเขมรยิ่งทำให้การตรวจสอบและก็การทบทวนโครงการนี้ภายในเวลา 6 เดือนแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับด้านองค์กรสิ่งแวดล้อมต่างๆวิจารณ์ว่าที่ผ่านมากระบวนการตรวจสอบผลกระทบจากการสร้างเขื่อนหลวงพระบางมิได้รวมเอาตัวแทนของชุมชนท้องถิ่นที่เป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเข้าไว้ด้วยครับนอกจากนี้รัฐบาลลาวยังมีท่าทีเพิกเฉยต่อความกังวลของเพื่อนบ้านและก็เพิกเฉยต่อคำร้องให้มีการ ปรึกษาบททบทวนบทบาทเพิ่มเติมในเรื่องนี้ครับ ในขณะที่ทางด้านคุณโสนามประธานเจ้าหน้าที่จัดการด้านสิ่งแวดล้อมของ MRC กล่าวว่าเอกสารก่อสร้างเขื่อนหลวงพระบางที่ทางการลาวส่งมาให้กับ MRC นั้นยังขาดรายละเอียดสำคัญหลายอย่างรวมทั้งผลกระทบต่อระบบนิเวศการทำงานของกังหันปลาหรือว่าบันไดปลาโจนะครับและก็ค่าชดเชยที่จะให้กับชุมชนท้องถิ่นต่างๆอย่างไรก็ตามนะครับเลขาธิการของคณะกรรมการลุ่มน้ำโขงของลาวก็คือคุณจันทเนศบัวลาภานะครับกล่าวว่ารัฐบาลลาวกำลังพยายามที่จะปรับปรุงการทำงานในเรื่องนี้และต้องการคำแนะนำจากทุกฝ่ายเพื่อพัฒนาโครงการสร้างเขื่อนหลวงพระบางเพื่อที่คนรุ่นต่อไปในอีก20 ปี 30 ปีข้างหน้าจะไม่ตำหนิว่าเป็นความผิดพลาดของรัฐบาลลาวครับ ถึงกระนั้นดูเหมือนว่าคำกล่าวของผู้แทนจากลาวยังไม่เพียงพอกับการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ที่ต่อต้านโครงการนี้ ได้แต่อย่างใดครับ
อืม
นี่เป็นข้อมูลจากทางด้าน Voice of Asia ของ Thailand นะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงสักนิดหนึ่งฮะเป็น
แต่เวลาหมดแล้วครับช่วงนี้ครับ
เวลาหมดแล้วนะครับ <laughs> ครับโอเคฮะงั้นเราก็ไปที่ทางด้าน ถาวรยางยนต์ถ้าเผื่อใครที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์วันนี้ตรงไปถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ on road off road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV ครับและก็รวมทั้งการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำและก็วันนี้ถาวรยางยนต์นะครับมีการแจกข้าวกล่องฟรีนะครับ200 กล่องนะครับตั้งแต่เวลา
อืม ครับ
10 นาฬิกาและก็จะแจกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือวันที่ 2 กุมภาพันธ์เวลา 10 นาฬิกาที่สำนักงานใหญ่ของทางด้านถาวรยางยนต์ครับ
ครับน้ำมันเหลืองตาต้นโพนะครับเมื่อไหร่ที่มีการวิงเวียนศีรษะเมื่อตะไลคล้ายจะเป็นลมนะครับหยอดน้ำมันเหลืองใส่ผ้าเช็ดหน้านะครับทาขมับและจมูกจะโล่งทันทีนะครับหาซื้อได้เลยที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐระเรืองทวี5แยกวารินนะครับหรือโทรศัพท์มาหาเรานะครับ090 370 1013 และก็0817908442ครับ
ส่วน Easy เองก็เป็นสาร full synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่ 10 นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบและลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy นี่คือสินค้าไทยคุณภาพส่งออกสามารถเลือกเติมได้ทุกร้านที่มีคำว่า EZI อยู่หน้าร้านครับวันนี้รายการนพพรคุยข่าวภาคบ่ายก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ผมนพพร พันเพงครับ
ชลธิศ จันทร์สิงห์นะครับลาคุณฟังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Clean Radio เตรียมความพร้อมสู่อาเซียน